สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีปากกา Lamy นะคะรีวิวนำมาฝากกันนะคะสำหรับตัว Lamy นะคะรุ่นยอดฮิตของเขานะคะก็จะเป็นพวกโมเดลที่เป็นอ่า แอล เอ็กซ์ All Star นะคะแล้วก็ Safari นะคะก็สามโมเดลนี้จะเป็นโมเดลยอดฮิตนะคะในคลิปนี้นะคะเราจะพูดกันสำหรับโมเดลที่เป็น แอล เอ็กซ์ นะคะสามโมเดลนะคะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะตัว แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นตัวด้ามที่เป็นตัวอลูมิเนียมนะคะเราก็มาพร้อมกับกล่องที่เป็นกล่องทรงกระบอกสีเดียวกันกับตัวด้ามลักษณะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวที่เป็นโมเดล All Star นะคะก็จะเป็นตัว ด้ามอลูมิเนียมนะคะทรงคล้ายกันแต่ว่ามากับพวกกล่องที่เป็นกล่องอ่ากล่องเบสกล่องพื้นฐานของเขานะคะแล้วก็ตัวที่เป็น Safari ก็จะเป็นตัวด้ามที่เป็นพลาสติกนะคะก็สามโมเดลยอดฮิตนะคะในคลิปนี้นะคะ แอล เอ็กซ์ นะคะซึ่ง แอล เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีเราเลือกสียอดฮิตมาให้ชมนะคะก็คือสีมารอนที่เป็นออกตัวน้ำตาลช็อกโกแลตตัวนี้นะคะเป็นสี limited แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสี rose gold นะคะซึ่งหัวปากกาของตัว Lamy เนี่ยเขาทำปากกาออกมา มีทั้งหมดสามหัวปากกานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น ballpoint pen ลูกลื่น rollerball นะคะหมึกซึมแล้วก็ fountain pen ที่เป็นปากคอแรงนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะรุ่นที่เราจะนำมาให้ชมจะเป็นตัวหัว ที่เขาเรียกว่าตัวหัว rollerball นะคะลักษณะแบบนี้อ่า นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวด้ามนะคะเป็นแบบไหนบ้างนะคะสำหรับแพ็กเกจของเขาเนี่ย จะมาเป็นตัวกล่องทรงกระบอกแบบนี้นะคะดูพรีเมียมมากๆนะคะแล้วก็สีเดียวกันกับตัวด้ามปากกานะคะอ่าก็จะมีแปะสัญญา รหัสของเขานะคะอย่างตัวสี rose gold ก็คือสามเจ็ดหกนะคะสีอ่ามารอนนะคะสามเก้าศูนย์เป็นสีออกน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะตัวนี้แล้วก็ตรงที่ตัวกระบอกเนี่ยเขาก็จะมีตัวยางนะคะเขียนชื่อแบรนด์เป็นตัวแบรนด์ Lamy อ่ารีวิวที่เราพูดกันวันนี้นะคะก็จะเป็นตัว อ่าสต็อกงานนะคะที่อันนี้เตรียมจัดส่งลูกค้านะคะทุกด้ามตรงนี้นะคะเรา ทำเลเซอร์ชื่อให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัวด้ามเวลาเปิดมานะคะทรงกระบอกเปิดมาด้ามในเนี่ยจะมีตัวด้ามเสียบอยู่อย่างนี้นะคะซึ่งตัวด้ามแล้วก็ตัวแหนบของเขาตัวกระบอกเป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมดลักษณะของตัวด้ามเป็นอลูมิเนียมนะคะที่ตูดของเขาเนี่ยก็เป็นตัวอลูมิเนียมโลหะเช่นเดียวกันนะคะตีตาม Made in เยอรมัน อ่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกันกับตัว All Star นะคะ ก็สามารถดูได้ในคลิปที่เรารีวิวไว้เลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของตัวคลิปหนีบของเขาเนี่ย ก็ทำออกมาพรีเมียมมากๆนะคะ เข้ากันกับตัวด้าม อ่า อันนี้ก็เลยทำให้ตัว แอล เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าตัวที่สูงกว่าตัว All Star นะคะ โดยตัวปั๊มโลโก้แบรนด์เนี่ยก็จะเป็นตัวโลหะนะคะ เป็นออกเงาๆอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นตัวของ All Star เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆปั๊ม อ่า พลาสติกนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ซึ่งอันนี้นะคะทุกด้ามเราก็ทำชื่อแล้ว อ่า เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะ ก็จะได้ลักษณะ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือการใช้วิธีการเลเซอร์นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็ใส่พื้นที่ได้ยาวเต็มแบบนี้เลยนะคะ อ่า คราวนี้เวลาเราเลเซอร์เนี่ย มันจะไม่กินพื้นผิวนะคะ ก็จะเรียบไปกันกับตัวด้ามเลยแบบนี้ ไม่ใช่เป็นการใส่สีนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็จะไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเลเซอร์ลงไปที่ผิวของเขา อ่า ก็ทำไว้แล้วทุกด้ามนะคะ อันนี้ก็เลือกเป็นฟอนต์ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็ฟอนต์แบบนี้นี่อ่านง่ายนะคะ นี้เราลองมาดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะคะว่าน้ำหมึกของตัวด้ามนะคะ เดี๋ยวเราลองเทสให้ดู หมึกที่ให้มาในด้ามเนี่ย อ่ะ ตัวนี้นะคะ หมึกที่ให้มาในด้ามจะเป็นหมึกดำนะคะ อ่า โรลเลอร์บอล บางคนถามว่าหมึกซึมโรลเลอร์บอลเขียนออกมาแล้ว มันจะ เอ่อ ทะลุไหม ทะลุกระดาษไหมนะคะ สีที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ไม่ทะลุกระดาษนะคะ อันนี้เป็น เอ็ม ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ที่เขาให้มาในด้าม นี้เวลาที่เรา อ่า ต้องการที่จะหมึกหมดนะคะ ไปซื้อเปลี่ยนได้นะคะ ก็หมึกของเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะคะ แพ็กเกจที่ Lamy เขาใส่มานะคะ อันนี้เป็นตัวหมึกเขาเรียกว่ารหัส อ่า เอ็ม หกสาม ตัว เอ็ม หกสาม อะไรนะคะ ใช้กับตัวรุ่นนี้นะคะ ออซาก็ใช้รุ่นเดียวกันที่เป็นตัว Rollerball Pen นะคะ อ่า เป็นแบบนี้ น้ำหมึกเป็นของเยอรมันนะคะ ขนาด เอ็ม เนี่ยแทนด้วยตัวหัว ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ขนาด F เป็น ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่า เอ๊ะ ปากการุ่นนี้ ศูนย์จุดห้า ไหมคะ ศูนย์จุดเจ็ด ไหมคะ คือเขาแถมมา ศูนย์จุดเจ็ด เราก็สามารถไปเปลี่ยนหมึก ศูนย์จุดห้า ใส่ได้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า บอดี้ของตัวหมึกเนี่ยมันขนาดเดียวกัน แล้วเวลาที่เราใส่ไปเนี่ย ไอ้ขนาด เอ็ม ขนาด F เนี่ยมันคือแค่ตรงนี้นะคะ อ่า แต่ตัวขนาดของตัวหมึกตัว ตัว body ของเขาเนี่ยเท่ากัน มันก็สามารถใส่กับตัวด้ามได้ แล้วมันก็จะต่างกันที่น้ำหมึกไหลออกมานะคะ M ก็เป็น medium size F ก็เป็นขนาดไซส์เล็ก อ่า ศูนย์จุดห้า แล้วแต่คนชอบ นี้เวลาที่บางคนชอบปากกาหมึกน้ำเงิน เราก็สามารถซื้อไส้น้ำเงินเปลี่ยนได้ แต่ว่าตัวที่เขาให้มาในด้ามเนี่ย เขาจะแถมมาเป็นดำนะคะ เห็นไหมคะ ไซส์เดียวกัน M หกสาม M นะคะ Made in เยอรมันนะคะ สำหรับตัวนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนเข้าไปได้ ตัวนี้นะคะ ก็ใช้เป็นหมึกน้ำเงินได้เลย โอเค นี่สำหรับตัวหมึก เดี๋ยวลองเทสตัวหัวน้ำหมึกน้ำเงินให้นะคะ สีน้ำเงินจะเป็นประมาณไหน อ่า สีของ Lamy เนี่ย น้ำหมึกเขาค่อนข้างสีฉ่ำนะคะ อ่า สวยงาม นี่เปรียบเทียบระหว่างสีดำกับสีน้ำเงินนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากดูขนาดเส้นของเขานะคะ อ่า เห็นไหม นี่คือขนาด ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดไซส์ F ก็จะเล็กกว่านี้ ไซส์ B ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ จะใหญ่กว่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ อ่า ซื้อตามที่เราต้องการได้เลย นี่ก็เป็นสต็อกนะคะ หมึกเราก็มีนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น เอ่อ ตัวด้ามนะคะ ก็มีหลากหลายสี คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาพูดถึงน้ำหนักตัวด้ามกันบ้างนะคะ น้ำหนักตัวด้ามของรุ่นนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองเก้า กรัมนะคะ สำหรับตัวบอดี้รุ่นนี้นะคะ เราลองชั่งทั้งกระบอกนะ อ๋อ ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม กรัมนะคะ ก็ อ่ะ อันนี้ก็ มีตัวอย่างทุกด้ามนะคะ อันนี้ก็เตรียมจัดส่ง สำหรับตัวนี้ ก็ลักษณะอันนี้ก็สามารถที่จะทำไปเป็นของขวัญนะคะ พิเศษนะคะ congratulation นะคะ เลี้ยงรุ่นนะคะ ก็สามารถได้หลากหลาย เห็นไหมคะ อ่า สีนี่ก็หวานแหววนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลย โอเค ก็มีตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ อันนี้น่าจะไปทำเป็น เอ่อ งานเลี้ยงรุ่นนะคะ ประมาณนี้ อ่า โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเรื่องการรับประกันบ้างนะคะ ใบรับประกันเนี่ยเขาก็จะมีหลายเวอร์ชันนะคะ อ่า ของเราเนี่ยจะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นของที่ อ่า ของช็อปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าช็อปได้ นี่ใบรับประกันเนี่ยของ Lamy หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า Warranty Card อันนี้คือยุคเริ่มต้นของเขานะคะ ซึ่งทุกใบเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยเป็นใบ ใบแท้ทั้งหมดนะคะ ลักษณะตัวใบจะเป็นแบบนี้ คือ เอ่อ ทางผู้นำเข้าเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนวิธีการ การสกรีนว่าจะทำยังไงให้เป็น run number นะคะ อ่า ยุคแรกอย่างของปีที่แล้วเนี่ย Lamy เนี่ยเขาจะเป็นใช้เป็นใบแบบนี้นะคะ อ่า ซึ่งก็จะมีตรงนี้ เป็น อ่า warranty สติกเกอร์ของเขานะคะ ลักษณะใบยุคยุคแรกจะเป็นแบบนี้ พอขยับมานะคะ เขาก็เลยทำเป็นตัวแปะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมายเลขรับประกันก็คือเป็น number ต่อ number นะคะ เป็น Lamy Club อ่า ประกันศูนย์ สองปี อ่า สำหรับตัวใบรับประกันพวกนี้คือใบแท้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปะเหมือนเดิมอีก แต่ว่าเพื่อกันนะคะ เขาก็เลยมีสติกเกอร์ตัวนี้ออกมาด้วย ถัดมาอีก สองสาม เดือน อ่า ก็เลยใช้วิธีเปลี่ยนแล้ว อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราดู นี่เขาเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าต้นทุนสติกเกอร์น่าจะมีราคานะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นปริ้นที่ใบกระดาษเลย อ่า ปริ้นที่ใบกระดาษเลยนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code ในการรับประกันตรงนี้ แล้วก็ใช้วิธีการ run number run number จาก อ่า จากทางของ ดี เค เอช เอส มาเลยนะคะ run number แต่ละเลขก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีสำหรับเข้าช็อปอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าได้ทุกช็อปนะคะ อันนี้ก็จะ run number อ่า สามศูนย์หก เก้าสี่ เก้าห้า อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกใบก็จะเป็นเลขคนละ number หมดเลยนะคะ นี่เวลาออกเสร็จทางร้านเราก็จะมีเขียน อ่า ชื่อรุ่น ชื่อโมเดลนะคะ แล้วก็ part number อย่างตัวพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีให้เลยนะคะว่า part number อะไรนะคะ ชื่อโมเดลอะไร อ่า อันนี้ มันก็จะตรงรุ่นกันนะคะ สำหรับเวลาที่เราเข้าไปเคลมในส่วนของ warranty นะคะ เนี่ย ทุก ทุกล็อตนะคะ ก็เป็นตัว เอ่อ ใบรับประกันแท้ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เขาพัฒนามาเป็นรอบๆว่าจะเป็นแบบไหน อ่า โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของตัว Lamy LX นะคะ แพ็กเกจก็จะมาเป็นแบบนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนตามหาค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เวลาใช้งานก็จะจับออกมาประมาณนี้ สวยงามนะคะ จับถนัดมือน้ำหนักก็เบานะคะ ตัวด้ามดูอาจจะทรงใหญ่จับถนัดมือเนี่ย น้ำหนักอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากรัมเอง ก็ถือว่า อืม นะคะ อันนี้ก็ทำทุกด้ามแล้วนะคะ ก็สำหรับงานโปรเจกต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อันนี้น่าจะทำไปแจกเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ